ไม่ ขยายขึ้นสองเท่านั่นเอง
You will find me. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away. I'll be your lighthouse, I'll make
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม Awesome One กัน นั่นเองนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว แอดออน แอดออนตัวเล็ก มัน อ่า นั่นแหละ <laughs> เอิ่ม เดี๋ยวผม มันมัน มันบ้าอะไรเนี่ย เอ่อ เอ่อ วันนี้ผมจะมารีวิว แอดออนทำให้มอนสเตอร์ทุกอย่างตัวเล็กได้ครับ ด้วย ด้วยปืนกันนะครับ งั้นจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับ โอเคก็สำหรับ ปืนเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเราต้องอธิบายก่อน ก็คือมอนสเตอร์พวกนี้ ถ้าเป็นในเกม Minecraft ธรรมดาจะไม่สามารถ ไม่สามารถปรับให้ เอ้ย เอ้ย อ่ะ ไม่ดุดุ มันจะไม่สามารถปรับให้เป็นตัวเล็กตัวใหญ่อะไรได้ใช่ไหม แต่ว่า พอลงแอดออนนี้มานี่ มันจะสามารถทำได้นะ โดยการพิมพ์คำสั่งอันนี้ก่อน
Okay.
พิมพ์ตามผมเลยนะ ผมจะสอน กด enter ก็จะได้มาสองปืนนะครับ ปืนแรกจะเป็น resizer กัน วงเล็บบวก นี่ resizer กัน วงเล็บลบนะครับ โอเค ผมจะมาลองกับหมีนี่นะ resizer กันบวกก็ วิธีการใช้ก็กดย่อนะ แล้วก็ ตีไว้ที่พื้น มันจะมีเห็นนะ เห็นนะ เอ็กซ์ สอง เนี่ย ก็ตีไปเป็น เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า สูงสุดคือ เอ็กซ์ ห้า ครับ แล้วก็มันจะกลับไป normal คือปกติ เอ็กซ์ สอง ผมจะมาลอง เอ็กซ์ สอง กันเลย เอ้ย ยิงไม่โดน ขยายขึ้นสองเท่านั่นเอง งั้นเราลองขยายขึ้นสามเท่ากันเลย จะใหญ่ขนาดไหน โอ้โห นี่สามเท่าเองนะทุกคน ลองสี่เท่า อ๊บ โอ้โห สี่เท่า ลองห้าเท่า อ๊บ ดูห้าเท่าดิ โอ้ โอเค ลอง นี่กี่เท่าแล้วเนี่ย อ๋อ ห้าเท่าแล้ว โอเค นี่ก็จะใหญ่ได้สูงสุดประมาณนี้เลยนะ สำหรับเจ้าหมีขั้วโลกนี้ งั้นมาลองสำหรับเล็กบ้างดีกว่า โอเค มันทำได้ทุกตัวใน Minecraft เลย แบบไม่ใช่ตัวใน mod นะ นี่เป็น ศูนย์จุดห้า นะ ระดับ ศูนย์จุดห้า คือ ครึ่งของโอ้โห ตัวจิ๋วแล้วนะนี้ มัน มันยิงได้ทุกตัวนะ ยกเว้น player เออ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ยิง player ไม่ได้ โอเค ระดับสี่ หดลงมานิดนึง ระดับ ศูนย์จุดสาม ไซส์หนึ่ง ศูนย์จุดสอง โอ้โห โคตรโหด ศูนย์จุดหนึ่ง แม่งเหมือนแมง ตกน้ำตกน้ำน้ำตกน้ำตกน้ำนี่ร่วง มีจิ๋วมีจิ๋ว จิ๋วตายแน่นอน ตายไปเลย โอเคเราก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ เอาไม่ใช่ ต้องหัวเฉย นี่วางนี้อึ๊บ อึ๊บ เอ้ยเอาเอา วางนี่เฉยเลย ก็จะวางหัว หัว ปั๊บ อืมเละเละเดี๋ยวก่อน นี่มันทำลายเต่าอ่ะเต่าสัตว์สงวนหรือไม่ แต่มันต้องหดขนาดมันเดี๋ยวก่อน มันทำไม่ได้นะ ต้องเหลือครึ่งหนึ่งของตัวมันอยู่ไหนวะอ่ะ อาหารนี่อ๋อนู่นนู่นนู่นเจอละ โดน ทวิตเตอร์นี่แม่งทำลายดูทำลายไม้ป่าเขายิ่งอนุรักษ์อยู่ อืมเป็นไงล่ะ ยังไม่พอใช่ไหม ไม่โดนนี่ ยังไม่พอใช่ไหมไอ้จิ๋ว ก่อนศูนย์จุดหนึ่งละ มันฆ่าหมีอ่ะทุกคนหมีสัตว์ทดลองเลยเนี่ย ไหนวะ นู่นนู่น โอ้เรายิงไม่โดนยิงไม่โดนไม่โดน อ๋อ อ๋อยิงไม่โดน มันเล็กเกินไป จะยิง ก็ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันไม่สู้ไหวจริงๆค่ะ โอ้ยงั้นใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดให้ผมด้วยครับโอ้ ก็คือแบบไม่ว่างทำคลิปจริงๆเอา ท่าอะไรไปเนี่ย คือไม่ว่างทำคลิปอะ ไม่ค่อยว่างอะแต่ว่าพอทำให้เยอะที่สุดแล้วกัน ก็งั้น สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ งั้นก็ติดตามกันที่ดีด้วยค่ะ ด้วย ด้วยล่ะแล้ววันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับอ้าวถ้า emotion หาย เอ่องั้นก็บ๊ายบายครับ